สวัสดีนะครับทุกคน วันนี้ชาว FC ทุกท่านนะครับ น้องเปิ้ลเล่นน้ำตอนนี้สบายมากเลยนะครับ อ่ะพี่เปิ้ลมาเล่นน้ำโชว์ลีลาอีกนะครับ ตอนนี้เล่นกันอย่างสนุกเลยแล้วครับ ตอนนี้นะครับ อันนี้เป็นอากาศร้อนนะครับเคยมาเล่นน้ำนะครับ ขอมา FC ทุกท่านกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ อันนี้ก็เล่นอย่างสนุกเลยนะครับ นี่นะครับ เล่นใหญ่เลยนะครับ อากาศร้อนๆนะครับ นี่นะครับทุกท่าน น้องพี่โน่เอาไม้ออกหน่อย เอาไม้ออกหน่อยเพราะเวลาอันนู้นรองเท้า เอาไม้ออก เอาไม้ออกกับเอารองเท้าพี่ออกด้วย ระวังมารัดขาเองเด้อ นี่ครับเล่นแรงมากเลยนะครับ อากาศร้อนนะครับเขาก็เลยเล่นแรง รองเท้าออกหน่อย ระวังมารัดขาเองเด้อ นี่นะครับ เล่นกันอย่างสนุกเลยนะครับ
ไหนคนดูกี่คน
คนดูสองคน รองเท้าพี่ละ เก็บรองเท้าพี่ออกสิ
โอ้ไล่ปลาหรือเปล่านี่
ไล่ปลาหรือเปล่า ตอนนี้เล่นการสนุกมากเลยนะครับ
เวลาเจ้าโบแล้วก็เต้นแล้วไงไปคันเตอร์แล้วก็ไป พอสแม่เนี่ยเดี๋ยวไป ที่บ้านในที่เธอแต่พี่ตามกดเธอไป พอมันนอนเนี่ยนึง มันขัดไปจบมาโบเต้นึง โมไอ้ตลกมาโบไปว่าจริงแกจะมันแล้วว่าแกเนี่ยเออ
นะครับ ช้างเล่นน้ำมันเลยนะครับ
เออ
ตอนนี้สนุกมากเลยนะครับ
โอน
รวมเลยเดี๋ยว
อะไรเชื่อฝึก
นี่นะครับ สนุกมากเลยนะครับ
ได้ลูก โอ้ทานไม่เปลี่ยน
อืม
เนี่ยทานไม่เปลี่ยนอันนี้ควายแล้วก็เคยทาย
นี่ครับ นะครับ ควายจะลงมาแล้วนะครับ
จะกลัวควายหรือเปล่าตัวใหญ่ด้วยเห็นหูเพิงแล้วนี่หูเพิง
เอ้ย
ว่าเอาในถ่ายดีกับซีซั่นเลย เตาลีแล้วตัวเกลี้ยแล้วไป
ไม่น้ำก่อนเลย
หูเพิงแล้วครับกลัวควายแล้ว รู้
ขึงเลยนะครับ
หูน้องเปิ้ลครับ
ควายแล้ว หัวพี่เปิ้ลขึงเลยนะครับวัวควาย
พังนะครับ ควาย ไหนควายไหนควายอยู่ไหน
นั่นนะครับ ควาย
ควายมาแล้วครับ
นี่นะครับ กำลังเดินมานะครับกับเจ้าของ
เปิ้ลจะกลัวควายหรือไม่กลัว ระวังโซ่ครับ เปิ้ลกลัวควายไหมนี่
เบิ้ลกลัวควายไหมนี่ นี่นะครับ ไม่ซีนะคะนะครับ กดติดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ
มาคาดอยู่ด้วย
โอ้เล่นแรง
แรงมากเลยนะครับ
เป็นไรนี่น้องเปิ้ลเป็นไรนี่ตกมันบ่ เปิ้ลตกมันบ่นี่ โอ้ เป็นไรหูเพิงกลัวควายดิ
ตอนนี้ควายก็จะลงมาแล้วครับ จะลงมาเลยนะครับ
โอ้ แรงแท้ฮะ
นะครับ
โอ้ย คุณปืนถ่ายอย่าเสียง
ทุกคน เล่นกันอย่างสนุกเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ จมน้ำไปแล้ว แล้วก็โผล่ขึ้นมานะครับ นี่นะครับ
เป็นรุนแรงมาก
มันก็รุนแรงมากเลยนะครับ มีเพลงแดนเซอร์หรือเปล่าเนี่ย อยากทุบใส่น้ำนะครับ เล่นกันสนุกมากเลยนะครับ ปลาก็แช่น้ำนะครับ
ตกมันแล้วเปิ้ล เรียกอะไร ดึงเสียงโอ้ เรียก ถ่ายเมื่อกี้ไหมเนาะ
นะครับ ควายนะครับ นอนแช่น้ำนะครับ สบายชื่นใจนะครับ ช้างก็เหมือนกันนะครับ เล่นน้ำ ช้างชอบน้ำนะครับ
มาเลยมา ขึ้นไป ขึ้นยัง มาเลย เปิ้ลเลย
พอหรือยังนะน้องเปิ้ล ขึ้นก่อนเร็ว
บ้านแล้วกลับบ้าน อยากขึ้นครับ ยังมัน
ไม่อยากขึ้นนะครับ เพราะมันมันนะครับ ขอจบคลิปแค่นี้นะครับ บ๊ายบายนะครับ